รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวังกรค่ะ ได้เวลาไขปัญหาสุขภาพพร้อมทิปดีๆ ในวิธีการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tip ค่ะ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันอีกหนึ่งโรค ที่แม้จะบอกว่าไม่มีความรุนแรงมากนัก แต่ก็สร้างความทรมานและความรำคาญให้กับผู้ป่วยมากมายเลยทีเดียวค่ะ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยบางคนนะคะ ก็ยังอายที่จะบอกกันเลยค่ะ โรคที่หมอดาวกำลังพูดถึงอยู่นี้พอเดาได้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือโรคริดสีดวงค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โรคริดสีดวงทวารเป็นโรคโครงสร้างหลอดเลือดในช่องทวารหนัก ซึ่งอาการและภาวะของโรคริดสีดวงทวารขึ้นอยู่กับชนิดของโรคนะครับ เช่น ริดสีดวงทวารหนักภายใน และริดสีดวงทวารหนักภายนอก โรคริดสีดวงทวารหนักภายในมักมาด้วยอาการเลือดออกในไส้ตรงแบบไม่เจ็บ ขณะที่โรคริดสีดวงทวารหนักภายนอกอาจมีอาการเล็กน้อย แต่หากเกิดลิ่มเลือดขึ้นในหลอดเลือดที่บริเวณทวารหนักจะมีอาการเจ็บปวดและบวมมากบริเวณทวารหนักหลายคนเรียกอาการที่เกิดขึ้นรอบบริเวณทวารหนักและไส้ตรงอย่างผิดๆว่าโรคริดสีดวงทวาร ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของโรคริดสีดวงทวาร แต่เชื่อกันว่าหลายปัจจัยซึ่งเพิ่มความดันในช่องท้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการท้องผูก มีบทบาทที่ทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารหนักขึ้นนะครับ เราไปฟังคุณหมอทั้งสองท่านเล่าให้เราฟังกันดีกว่านะครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำความรู้จักกับโรคริดสีดวงกันไปบ้างแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักโรคนี้กันแบบเจาะลึกเลยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ วันนี้หมอดาวก็มีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันในช่วง Healthy Wealthy ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับผมเชฟพีทจากห้องอาหารเดอะบาบาโรงแรมเดอะเมมโมรีแอทออนออนครับ สำหรับเมนูในวันนี้เป็นปลาผัดเต้าซี่นะครับ ส่วนประกอบได้แก่ เนื้อปลากระพงขาว ขึ้นช่ายหั่นท่อน หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแว่นนะครับ ต้นหอมหั่นท่อน แป้งสาลีนะครับส่วนเครื่องปรุงจะมีน้ำสต๊อกเต้าซี่ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายและน้ำมะนาวครับ เริ่มต้นนะครับเราจะต้องนำ ปลากระพงเนี่ยนะครับมาคลุกกับแป้งสาลีนะครับ จากนั้นเราก็จะนำเขาลงไปทอดในน้ำมันนะครับผมจะแนะนำให้ใช้เป็นพวกน้ำมันปาล์มนะฮะเนื่องจากว่า เขาจะมีจุดเดือดที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะฉะนั้น ก็มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นไหม้นะครับ โอเคดูจากสีสันแล้วผมคิดว่าน่าจะใกล้ที่จะได้แล้วนะครับ เราก็มาเตรียมทำการผัดเขาได้เลยนะครับ หอมใหญ่เนี่ยนะฮะเราใส่ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับใส่ไปได้เลย ใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับเราก็เริ่มด้วยน้ำซุปเลยครับ แล้วก็นำเต้าซี่นะครับใส่ลงไป งวดได้ที่แล้วนะครับจากนั้นเราเริ่มที่จะใส่ ผักทั้งหมดนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ เนื้อปลาที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปพร้อมกันเลยนะครับ สุดท้ายก็คือน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ยกเขาขึ้นจากเตาได้เลย เสร็จแล้วนะครับและนี่คือเมนูปลาผัดเต้าซี่ ทำเองก็ได้ง่ายจัง
มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งได้ไหมเนี่ย เอาง่ายๆคือถ่ายเป็นเลือดถ่ายเป็นหยด หยดตามเปื้อนโถส้วมเยอะๆทำเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อน
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยธรรมรีนคลินิก
กลับมาพบกันในช่วง Health Talk นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์สมรรถภาพสุขภาพและความงาม Eternity Clinic ในโรงพยาบาลเดชาค่ะ และคุณหมอที่จะมาให้ความรู้และความเข้าใจกับคุณผู้ชม เกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารในวันนี้นะคะ ก็คือพี่หมอเบียร์นายแพทย์สืบพงษ์เองชวนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ โรคริดสีดวงคืออะไรคะ
โอเคเอาเป็นความเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการที่เกิดความดันในบริเวณรอบ
ค่ะ
รูทวารหนักสูงกว่าปกติก็ทำให้เกิดระบบของเส้นเลือดดำ
ค่ะ อืมค่ะ
บริเวณรอบรูทวารหนักโป่งพองขึ้น
ค่ะ
นะครับพอมันโป่งพองขึ้นก็เกิดเป็นลักษณะหัวของริดสีดวงใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตามสาเหตุตัวนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วโรคริดสีดวงทวารเนี่ยเคยได้ยินว่ามีภายนอกภายในคืออะไรคะ
เรื่องของการที่ดวงทวารภายนอกภายในก็คือการแบ่งง่ายๆก็คือขึ้นกับตำแหน่งของตัวตำแหน่งหัวที่เกิดตำแหน่งไหน
ค่ะ อืม
ทางโดยในทางเทคนิคก็คือเขาเรียกว่ามี dentate line และกายวิภาคมันเนี่ยถ้าหัวริดสีดวงเกิดเหนือตำแหน่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเรียกว่าหัว ริดสีดวงภายใน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดตำแหน่งของตัวหัวริดสีดวงเกิดใต้แต่ตำแหน่งนี้แล้วที่เรียกว่า
ค่ะ
dentate line เนี่ยก็จะเรียกว่าหัวริดสีดวงชนิดภายนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่ต่างนอกจากตำแหน่งเนี่ยมันช่วยเรื่องของการทางเรื่องในการวินิจฉัยและก็ทางรักษาเหตุผลเพราะว่าหัวริดสีดวงที่เกิดภายนอกเนี่ยจะเป็นหัวริดสีดวงที่
อืม
มีเส้นประสาทมาเลี้ยงปกติก็จะมีกลุ่มของการปวดอาการเจ็บได้
อืมค่ะ ค่ะ นั่นหมายถึงภายในเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลย แต่ก็อาจจะมาด้วยเลือดออกอะไรแบบนี้ไหมคะ
ถูกต้องครับก็คือหมายว่ากลุ่มอาการของหัวริดสีดวงภายใน
ค่ะ
ก็ถ้าจะมาแสดงอาการก็มักจะด้วยมาด้วยเรื่องการของ ถ่ายเป็นเลือด
ค่ะค่ะ
โดยที่ไม่มีอาการปวดอะไรเลย
คำว่าถ่ายเป็นเลือด
แล้ว ถ่ายเป็นเลือดให้ก็ง่ายๆเอาง่ายๆคือถ่ายเป็นเลือดถ่ายเป็นหยด
อืม
ตามเปื้อนโถส้วมเยอะๆวันนี้ก็จะเป็นอันที่เข้าใจง่ายๆ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็เป็นอันที่ สงสัยเรื่องของริดสีดวงทวารแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดสด
เป็นเลือดสดๆ อืม
แดงๆเลยครับแล้วก็หยดตามนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของริดสีดวงภายนอกก็จะมาด้วยเกิดอาการปวดเพราะว่าหัวริดสีดวงมันโตมากขึ้นจนเกิดรูทวารไปรัดก็ทำให้เกิดอาการของการขาดเลือดแล้วก็ปวด
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับและกลุ่มอาการของมันอาจจะมาด้วยอาการที่ปวดมากแล้วเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนและอาจจะมาด้วยฝีหรือหนองได้
อืมค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะค่ะแล้วสาเหตุของโรคริดสีดวงคืออะไรคะ
สาเหตุของริดสีดวงก็คือว่าปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความดันของบริเวณรอบทวารหนักสูงขึ้นเช่นคนที่ท้องผูก
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามเบ่งก็ทำให้เกิดการโป่งพองขึ้นของหัวริดสีดวงหรือในกรณีคือถ่ายบ่อยมากหรือคนที่เป็นท้องเสียเรื้อรังถ้าเกิดการถ่ายบ่อยๆซ้ำๆเบ่งซ้ำๆก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะของหัวริดสีดวงขึ้นได้
อืม ค่ะ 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 อืมไม่ใช่แค่ท้องผูกนั่นหมายถึงท้องเสียได้
นะครับ ถูกต้องทุกคน มีทั้งเทคนิคคือ
อา
ท้องผูกถ่ายลำบากนะหรือว่าถ่ายบ่อยด้วยหรือในภาวะที่บางทีเราไปนั่งห้องน้ำเป็นเวลานาน
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เหมือนเกิดความดันในบริเวณตรงนั้นก็ทำให้เกิดเรื่องของการเกิดริดสีดวงได้
อื มค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนที่ อ้วนเพราะคนอ้วนเนี่ยจะมีความดันในช่องท้องสูง
ค่ะ อืม
ก็ทำให้เกิดเรื่องของการเกิดหัวริดสีดวงหรือว่าแม้กระทั่งคนท้องนี่คำอธิบายเกิดจากเส้นมดลูกที่ไปกดเบียด
ค่ะ ค่ะ
และการไหลเวียนเลือดกลับก็ทำให้เลือดไหลกลับได้น้อยลงก็ทำให้เกิดเป็นเขาเรียกริดสีดวงในคนท้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วเมื่อเนี่ยค่ะเราเป็นโรคริดสีดวงเนี่ยเราจะมีอาการยังไงบ้างคะ
เอาล่ะครับก็อย่างที่บอกเลยครับกลุ่มริดสีดวงก็คือโดยทั่วไปก็จะมาด้วยหนึ่งอาการที่น่ารำคาญก็คือถ่ายเป็นเลือด
ค่ะ ค่ะ
สามารถถ่ายได้บ่อยถ่ายจนซีดได้
โอ้ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ริดสีดวงที่บอกครับถ้ามันเป็นริดสีดวงภายนอกและออกมาแล้วรัดแล้วเกิดภาวะของรูทวารไปรัด
ค่ะ ไปรัดริดสีดวง
ก็จะทำให้เกิดอาการปวดเฉียบพลัน
ค่ะค่ะ
ก็อาจจะเคยว่าลมมันเย็นนั่งไม่ได้แค่นี้นะพวกนี้ก็คือมีอาการคือมันปวดเป็นริดสีดวงที่ทำให้ปวด
อืม ค่ะ ไม่อยากสัมผัส
แล้วสุดไม่อยากสัมผัสไม่อยากจะโดนไม่อยากจะนั่ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้ามันออกมาเป็นเวลานานแล้วทำเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนก็อย่างที่บอกครับเกิดก็จะเกิดเป็นฝีหรือเป็นหนองขึ้นได้
ค่ะ โอ้โฮ อืมก็ยิ่งเจ็บปวดกันไปใหญ่นะคะแล้วความรุนแรงของโรคล่ะคะมีกี่ระดับอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ที่เรื่องของความรุนแรงเราก็แบ่งเป็นเรื่องของระดับว่าลักษณะของตัวมันเองเนี่ยโตมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
ก็คือถ้าเป็นหัวริดสีดวงนักเกิดณตำแหน่งของที่หัวเนี่ยและเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้พ้นตำแหน่งของ dentate line ตัวนี้เขาเรียกว่าระดับที่ 1นะครับแต่ถ้าเริ่มย้อยลงมาเกินกับตำแหน่งของตัวเขาจะ
ค่ะ อืม
ไอ dentate เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นระดับที่2ส่วนระดับที่3ความเข้าใจง่ายคือออกมาแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อโผล่มาให้เห็นแล้ว
โผล่มา ไม่แต่ดันกลับเข้าไปได้
อ๋อเอานิ้วดันกลับ
มันเป็น เรื่องของความน่ารำคาญรู้สึกมันออกมาทุกคนก็ดันกลับนะครับนี่
ค่ะๆ อืมค่ะ
ระดับที่3แต่ถ้าเป็นระดับที่ออกมาแล้วดันเข้าไม่กลับตัวนี้จะเรียกเป็นระดับที่4แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถามเพิ่มหน่อยค่ะอย่างบอกว่าดันกลับเข้าไปได้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าเขาเป็นแล้วเขาดันกลับเข้าไปก็ปลอดภัยก็ไม่เห็นเป็นอะไรจริงไหมคะตรงนี้
คือจะไม่ทำอะไรก็ได้แต่วันหนึ่งมันก็จะเป็นมากขึ้นอีก
ก็จะเป็นระดับที่4 ได้ค่ะ
ใช่หรือว่าโดยตัวมันเองหัวริดสีดวงมันออกมาแล้วมันขวางครับทำให้เรื่องของการกั้นอุจจาระเรื่องการ ได้ไม่ดี
อ
หรือืว่าการขับลมได้ไม่ดีก็จะมีการกั้นอุจจาระไม่ดีได้ด้วย
ม คือถึงแม้จะทำให้รำคาญดูเหมือนไม่เป็นอะไรแต่มันก็อาจจะมีอะไรที่ก้าวหน้าไปในอนาคต
ได้มากกว่านั้นแต่ว่าถ้าถามเรื่องความกังวลเอ๊ะมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งได้ไหมเนี่ยโดยหัวริดสีดวงไม่ได้เกี่ยวข้องกับมะเร็งเลย
ค่ะ อืมกำลังจะถามเลยค่ะว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรได้บ้างที่เกิดจากการเป็นริดสีดวง
ใช่ ซึ่งโดยตัวของตัวริดสีดวงไม่ได้เปลี่ยนเป็นมะเร็งความเข้าใจคนไข้หลายๆคนชอบถามว่ามันจะเปลี่ยนเป็นมะเร็งไหมแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังด้วยกันคือบางที ภาวะการเป็นร่วมด้วย คือบางคนที่มาด้วยถ่ายเป็นเลือด
ค่ะ
คุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่ริดสีดวงอย่างเดียว คุณอาจจะมีภาวะของมะเร็งลำไส้อยู่ร่วมด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเรากรณีสงสัยกรณีมันก็อาจจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมว่าสงสัยภาวะนี้หรือเปล่า
อืม อืมค่ะค่ะเป็นยังไงคะคุณผู้ชมสาเหตุของโรคริดสีดวงทวารนะคะส่วนหนึ่งเลยค่ะมาจากพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะแต่เมื่อเป็นมากขึ้นแล้วนะคะจะมีวิธีการรักษาอย่างไรค่ะช่วงหน้าค่ะหมอดาวและพี่หมอเบียร์ยังอยู่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักวิธีการรักษาและป้องกันตนเองจากโรคริดสีดวงค่ะติดตามช่วงหน้าใน Discovery Health Tip ค่ะ
สมาคมการแพทย์ผสมผสานไทย ขอเชิญแพทย์ผู้สนใจเข้าร่วมการอบรม Nutraceutical in Cardiometabolic and Endocrine Disease ในวันที่ 27-28 สิงหาคม 2558 ณ โรงแรมอวานีเอเทรียม กรุงเทพมหานคร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 091-775-1246
หรือคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องมีก้อน
ค่ะ
เข้าเข้าออกออกบางคนต้องดันกลับ ก็จะมีคำถามที่เสมอคิดว่าคือเอ๊ะเป็นแล้วเป็นซ้ำอีกได้ไหม
ยาระบายก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทคจำกัด
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้กันแล้วนะคะว่าโรคริดสีดวงทวารนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรในช่วง Health Tips เราจะมาดูกันต่อค่ะว่าโรคนี้มีวิธีการรักษาและป้องกันอย่างไรพี่หมอคะมีวิธีการรักษาและป้องกันอย่างไรคะ
โอเควิธีเรื่องของการรักษาตัวของริดสีดวงทวารก็ขึ้นกับจริงๆก็เรียกว่า
ค่ะ
จริงๆมันแบ่งตามระยะของตัวมันนะครับแล้วดูตามลำดับของทุกอย่างทุกคนอยากให้รักษาแต่อยากยุ่งยากน้อยที่สุดไปก่อนก็คือการรักษาเบื้องต้นของตัวริดสีดวงถ้าเป็นระยะที่เป็นไม่เยอะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งเรื่องของการปรับพฤติกรรม
ค่ะ
การปรับพฤติกรรมว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรม
สาเหตุพฤติกรรมอืม
ถูกต้องเราก็ต้องปรับพฤติกรรมให้เข้าได้กับตัวให้ช่วยรักษาตัวโรคเช่น
ค่ะ
หนึ่งคนที่เป็นท้องผูก
ค่ะ
ต้องพยายามก็คือหนึ่งก็คือต้องพยายามที่จะไม่เบ่ง ทำยังไงให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างเช่นการพยายามทานอาหารที่มีไฟเบอร์ทานน้ำเยอะขึ้น
อ
ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ
ืมค่ะ
สองก็คือการรักษาด้วยยา
ค่ะ
ยาเนี่ยก็จะมียาที่ช่วยในเรื่องของการระบาย ให้เราขับถ่ายได้ดีไม่เบ่ง
ค่ะ
เราอาจจะมียาที่ช่วยทำให้เรื่องของการเส้นเลือดที่เลือดที่ไปเลี้ยงตัวหัวริดสีดวงเนี่ยความดันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
หัวริดสีดวงก็จะเล็กลงและฝ่อลงนะครับถ้าเราเป็นยังเป็นไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเรามันเริ่มเป็นเยอะขึ้นหรือว่ามาตัวระยะของริดสีดวงเป็นมากขึ้นตัวนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการรักษาอย่างเช่นอาจจะเคยได้ยินเขาเรียกว่าฉีดสารเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้หัวริดสีดวงมันฝ่อหรือว่าที่เรียกว่า
ค่ะ
sclerosing นะครับหรือว่าเรื่องของการรัดยางอาจจะเคยเรียกว่า
ค่ะ
rubber band คือรัดให้หัวริดสีดวงขาดเลือดและฝ่อตัวไป
อืม อืม
หรือ
อืม
กรณีอื่นก็เป็นเรื่องของการที่เหมือนใช้ความร้อนครับอาจจะเป็นใช้การจี้ด้วยไฟฟ้าหรือตัว
ค่ะ อืม
ablation เนี่ยเข้าไปทำให้หัวริดสีดวงที่ใหญ่เนี่ยฝ่อตัวลงนะครับนี่ก็จะใช้ในระยะที่เป็นต้นๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าบางคนรักษาด้วยวิธีนี้แล้วไม่ได้ผลหัวริดสีดวงบางคนมาใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
การรักษาที่เป็นตัวอย่างอื่นก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดปัจจุบันเราสามารถมีทั้งวิธีเขาเรียกการผ่าตัดมาตรฐานปกติก็คือเข้าไปตัดแล้วเย็บตรงๆ
อืมค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะว่าที่เรียกว่าเขาเรียกอุปกรณ์ผ่าตัดอัตโนมัติ หรือที่ว่า stapler เนี่ยเข้าไปผ่าตัดตัดหัวริดสีดวงก็ได้นะครับโดยผลการรักษาของตัวใกล้เคียงกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ตัวของตัวการรักษาอย่างที่บอกครับก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนอย่างนี้ว่านี่คือเรื่องของตัวการรักษานะครับ
อืม ค่ะ การวินิจฉัยโรคริดสีดวงทวารเนี่ยทำได้ยังไงบ้างคะ
เรื่องของริดสีดวงทวารเนี่ยการวินิจฉัยนะครับจริงๆก็ได้ตั้งแต่เรื่องของตัวประวัติเพราะประวัติของริดสีดวงทวารเนี่ยจะค่อนข้างมีความจำเพาะ
ค่ะ
คนไข้ก็จะมาด้วยเรื่องของอาการของการถ่ายเป็นเลือดประวัติก็จะเหมือนกับถ่ายเป็นสดๆห
ค่ะ อืม
ยดตามจริงๆเข้าใจง่ายก็จะเป็นเลือดสดๆเลยนะ
ติ๋งติ๋ง ค่ะ
แล้วคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องมีก้อน
ค่ะ
เข้าออกบางคนต้องดันกลับ
อืม
นะครับ ซึ่งอาการตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยบอกว่าสงสัยเรื่องของ
ค่ะ
ริดสีดวงทวารและ
ซึ่งทั้งนี้คนไข้ต้องบอกหมอ
ถูกต้องครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอายกว่าจะได้บอกแต่ว่าโดยผู้หนึ่งก็คือยิ่งทิ้งไว้อาการอาจจะเป็นมากขึ้น
อา อืม แต่จริงๆบอกเถอะ
ถูกใช่ครับว่าตรงนี้ยิ่งระยะเราเป็นน้อยเรายิ่งรักษาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืมค่ะๆ
นะครับทีนี้พอขั้นตอนว่าพออาการสงสัยแล้วมันมี คุณหมอจำเป็นที่ต้องการดูเพิ่มเติมเพื่อช่วยในเรื่องของการว่าวินิจฉัยว่าใช่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
และบอกระยะบอกระดับความรุนแรงว่าถ้าเราจะเลือกรักษาต้องใช้วิธีไหนนะครับซึ่งตัวที่ใช้ก็จะเรียกว่าการทำ
อืม ค่ะ
procto หรือว่าเรียกการส่องดูรูทวารหนัก
อืม โตสโคป
ใช่ถูกครับ proctoscope ซึ่งตัวนี้เป็นหัตถการที่หนึ่งเราจะเลือกตัวเครื่องมือที่เล็กอยู่แล้วนะครับแล้วมีตัวหล่อลื่นเพื่อต้องการช่วยเรื่องการวินิจฉัยตอนทำจะมีอาการระคายเคืองนิดหน่อยไม่ได้เจ็บมากหรือถ้าคนไข้ที่มาด้วยการเจ็บก้นอยู่แล้วเนี่ยปกติคุณหมอจะไม่ได้ใช้วิธีตรวจนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะครับอาจจะใช้ถ้าเป็นกรณีแบบนั้นมาอาจจะใช้เรื่องของการจัดยาให้ก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับจริงๆเรื่องของการเลือกว่าจะต้องทำไม่ทำคนไข้ตัดสินใจร่วมได้ว่าจะขอให้ตรวจหรือไม่ให้ตรวจซึ่งเรื่องตัวนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องกังวลไม่ใช่ว่ามาแล้วต้องโดนแน่ๆไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ คือคุยกับหมอก่อนเถอะ
คุยกับหมอก่อนได้นะครับ
เล่าให้ฟังหมด
ใช่ถูกต้องซึ่งถ้าเล่าตัวนี้คุณหมอก็พยายามดูแต่การช่วยดูก็จะช่วยทำให้เราวินิจฉัยได้ชัดเจนขึ้น
เออ ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆนะคะคุณผู้ชมเรื่องการส่องกล้องเนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันเยอะซึ่งเดี๋ยวว่าในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาขยายความกันตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าวิธีการวินิจฉัยยังไงวิธีการรักษายังไงแล้วถ้าสมมติว่าเป็นแล้ว จะป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ
ตำแหน่งที่เราเคยรักษาไปแล้วโอเคอาจจะไม่ค่อยเกิดมาใหม่แต่ตำแหน่งอื่นมันมีโอกาสเกิดขึ้นมาได้อีกถ้าพฤติกรรมเรา
ค่ะ ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง
เสี่ยงถูกต้องไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือกลับไปมีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดการที่จะกระตุ้นให้เกิดริดสีดวงขึ้นได้ใหม่
ค่ะ อื มค่ะ
นะครับ
แล้วการรักษาโรคริดสีดวงนอกจากแผนปัจจุบันแผนของแพทย์ทางเลือกอะคะ
คือตัวอาหารสมุนไพรหลายๆตัวปัจจุบันที่จะเป็นตัวช่วยเรื่องการที่ทำให้ระบบการขับถ่ายเรากลับมาปกติ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตัวช่วยอาจจะเห็นว่ามะขามแขก
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเรื่องการขับถ่าย
ค่ะค่ะ
ทำให้เราลำไส้เราขับถ่ายเป็นปกตินะครับและแม้กระทั่งตัวอาจจะเคยได้ยินว่าเรื่องของตัวในบางคนเพราะการพัฒนากลุ่มยาระบายบางอันเนี่ยยิ่งกินบางคนจะเจอภาวะของไม่ตอบสนองของยาระบายนั้นๆก็ต้องกินมากขึ้นจริงๆก็คือตัวพวกนี้เราอาจจะใช้เสริมด้วยการ
ค่ะ อืม
เพิ่มไฟเบอร์ซึ่งไฟเบอร์อาจจะมีไฟเบอร์ปกติที่เป็นยากับไฟเบอร์ที่เป็นอาหารทั่วไปอาหารพวกผักต่างๆที่เป็นใบเขียวพวกนี้มันมีไฟเบอร์ของตัวมันที่ช่วยในเรื่องของทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นอยู่แล้วก็คือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องการรักษาโรคของริดสีดวงได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ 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 ก็คือไปรักษาต้นทางนะคะคุณผู้ชมก็คือรักษาภาวะที่เราท้องผูกถ่ายไม่ออก
ถูกต้องครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะยาระบายก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็เป็นยังไงคะคุณผู้ชมรู้จักโรคริดสีดวงกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังได้รับคำแนะนำดีๆนะคะในการป้องกันโรคริดสีดวงจากพี่หมอเบียร์เราไปแล้วนะคะอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศูนย์สมรรถภาพสุขภาพและความงาม Eternity Clinic ค่ะในโรงพยาบาลเดชาที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการด้วยค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณพี่หมอเบียร์นายแพทย์สืบพงษ์เอ่งชวนที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำดีๆในรายการของเราวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ และอย่าลืมค่ะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรณีนั้นเกิดการเสียเลือดการเข้าไปสู่การห้ามเลือดอาจจะยุ่ง
ก็คือเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนแผลผ่าไทรอยด์คือต้องมีแผลที่คอ จริงๆแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรกว่า
คือคนไข้เตรียมตัวเตรียมใจ
โดยที่ผ่านด้วยแผลผ่าตัดแค่เซนเดียว
ฟังดูก็น่าสนุกดีนะ